คนเราเมื่อตายไปแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่มีใครรู้ได้ แต่ถ้าเรายังไม่ตายและได้เห็นคนที่รักหรือใกล้ชิดจากไป สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ในเวลานั้นคือ ความจริงของชีวิตที่จะต้องเกิดกับทุกคนไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว แต่เหนืออื่นใดความตายก็ได้สอนสัจธรรมแห่งชีวิตให้เราได้สำนึกรู้ และอยู่กับความเป็นจริง กรรมคือเรื่องของการกระทำเมื่อถึงเวลาหมดอายุขัยของแต่ละคน สิ่งที่เราจะได้เห็นชัดเจนที่สุดคือ กรรมที่แต่ละคนสร้างเอาไว้ ถ้าทำกรรมดีเอาไว้มาก คนที่อยู่ข้างหลังย่อมรู้สึกและสำนึกในกรรมดีเหล่านั้น แต่ถ้าตลอดชีวิตไม่เคยประกอบกรรมดีเลย ก็คงเป็นเรื่องยากที่จะทำให้คนที่อยู่ข้างหลังระลึกถึงได้ เราทุกคนต่างมีจุดหมายในชีวิตที่แตกต่างกันไป แต่กว่าจะไปถึงจุดหมายนั้นได้ หลายคนใช้เวลาและโอกาสเปลืองเกินไป การได้เห็นความตายจะเปรียบเสมือนการเตือนสติให้เรารู้ว่าเวลานั้นมีค่ายิ่ง และเร่งรีบไปสู่จุดหมายด้วยความตั้งใจมากกว่าเดิม บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ยั่งยืนและคงอยู่โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง และความตายคือการสิ้นสุดอายุขัยหรือช่วงเวลาของคนคนหนึ่งได้อย่างชัดเจน ดังนั้นเราควรเตือนตัวเองเสมอว่า ความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นนิรันดร์ เราไม่ควรจะยึดติดความเป็นตัวกูของกู แน่นอนว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้เดินบนกลีบกุหลาบ ต่อให้เขาร่ำรวยมหาศาลแค่ไหนก็ตาม แต่นั่นก็คือบทเรียนของชีวิต และถ้าเราได้เห็นความตายที่เราไม่เคยรู้ว่าโลกหลังแห่งความตายนั้นเป็นเช่นไร เราจะรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่ถือว่าเป็นความโชคดีและมีความสุขดีแล้ว จงเปิดใจเพื่อรับฟังผู้อื่น อย่าตัดสินใครเพียงเพราะคุณไม่ชอบขี้หน้าเขา และอย่าได้เสียใจถ้าเกิดมีคนไม่ชอบขี้หน้าคุณ เพราะเราเองก็ไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกมารักเราได้ การตัดสินคนอื่นหรือตำหนิผู้อื่น ก็เท่ากับคุณได้สร้างกรงขึ้นมาเพื่อกักขังตนเอง มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ เปรียบเสมือนปลาที่ว่ายอยู่ในตู้ ว่ายเวียนไปมาไม่รู้จบ จะไม่สามารถหลุดพ้นจากตู้ได้ นอกจากความตาย หรือหลุมศพนั่นเอง มนุษย์ทุกชีวิตจะต้องเกิดแก่เจ็บและตายเป็นของแน่นอนที่สุด แล้วทำไมจึงต้องมากลั่นแกล้งกัน ทะเลาะกันเกลียดชังกัน อิจฉาริษยากันเพื่ออะไร ทำไมไม่ให้อภัยซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดสุข จิตจะได้สงบไม่กลุ้มใจ ทำให้ไม่เกิดความเครียด ดังนั้นเรามาร่วมกันหันเข้าหาธรรมะ เพื่อจะได้มีจิตสงบสบายคลายทุกข์ และจะได้ละโลภโกรธหลง เพื่อตัดกิเลส อันเงินทองลาภยศสรรเสริญ หรือเกียรติยศต่างๆ ล้วนแล้วแต่ไม่จีรังยั่งยืน เมื่อได้แล้วก็เสื่อมไป ดังนั้นจงปลงเสียแล้วรีบสร้างความดีตั้งแต่วันนี้ เพราะพรุ่งนี้อาจไม่มีเวลาทำ